นายเบิ้ม diy นะครับ วันนี้ผมจะพามาทำที่แขวนกระถางติดผนังจากเศษไม้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นแล้วก็ไปหาเศษไม้เหลือๆก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้สนนอกเหลือจากการใช้งานขนาดความหนา ยี่สิบ มิลนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็มาวัดขนาดองศาของกระถางนะครับ จากก้นขึ้นไป แล้วก็มาวาดตรงในแบบ โดยใช้ไม้โปรเจคเตอร์นะครับ วัดขนาดความกว้างของขอบกระถาง ได้ระยะเท่าไหร่ก็วาดลงไปในแบบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความหนาของขอบกระถางนะครับ ชิ้นงานตัวนี้จะใช้ได้กับกระถางแต่ละใบนะครับ เพราะว่ากระถางแต่ละใบก็ขนาดไม่เท่ากัน ตำแหน่งนี้ที่ขีดลงมาให้ความยาวน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของขอบกระถางนะครับ แต่ก็เป็นขนาดคร่าวๆนะครับแบบนี้ เพราะว่าเมื่อนำชิ้นงานไปตัดจริงๆแล้วเราก็ค่อยมาแต่งให้พอดีกับขอบกระถางอีกทีหนึ่ง ก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อตัดแบบออกมาได้แล้วก็นำไปทาบลงกับวัสดุนะครับ ที่เราจะนำมาทำแล้วก็วาดแบบลงไป วัสดุอาจจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นพลาสติกหรือว่าเป็นอะคริลิก เพื่อจะได้มีความคงทนและก็แข็งแรงมากขึ้น เมื่อโดนน้ำหรือว่าโดนฝนนะครับ ผมก็จะตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกใช้เลื่อยเล็กๆนะครับ อันนี้เลื่อยลงไปตามแบบที่ผมได้วาดไว้ในส่วนตรงนี้ผมจะใช้เป็นเลื่อยฉลุนะครับ เพื่อจะได้เข้าตามซอกเล็กๆได้ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบออกมาประมาณนี้ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นสว่านนะครับ ในการทำมุมโค้งเพื่อให้เข้ากับขอบกระถางได้พอดี แล้วก็นำไปวัดกับขอบกระถางดูนะครับ ว่าส่วนไหนที่เราต้องแต่งเพิ่ม ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ต้องมีความพอดีกับขอบกระถางนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความใหญ่มากเกินไปก็จะทำให้หลวมได้ แล้วก็จะล็อกกระถางไม่แน่น จะแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ ใช้คัตเตอร์แล้วก็ตะไบค่อยๆแต่งนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัดได้พอดี ผมก็จะตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็เจาะรูเพื่อจะทำการยึดสกรูเข้ากับผนังนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะนำไปขัดลบเหลี่ยมลบคมแล้วก็เคลือบด้วยแลกเกอร์ ออกมาก็จะได้แบบนี้ ก็สามารถนำไปติดกับเป็นผนังหรือจะเป็นเสาก็ได้นะครับ ขนาดกระถางที่ผมใช้ความกว้างของปากกระถางนะครับ สี่จุดห้า นิ้ว และก็ความสูง ห้า นิ้ว ขนาดนี้กำลังพอดีนะครับ พอเหมาะ เมื่อใส่เข้าไปก็ล็อกได้แน่นพอดีนะครับ นี่ก็เป็นไอเดียง่ายๆนะครับ จากเศษไม้ สามารถนำไปทำตามกันได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ